ค้นกระเป๋าพี่เขาให้พ่อดู
เปิดร้านได้ไหมลูก
โหไม่ได้
อะไรนะ
ไม่ได้
ทาโกะเนี่ยนะ
ใช่
เปิดร้านได้ไหม
ฮะ
เปิดร้านรอดไหม
ไม่รอดอ่ะ
พ่ออย่าไปเชื่อพี่เขานะ พี่เขาเอาทองพ่อไปหลักฐานที่อยู่ในมือผม
เดี๋ยวพาไปเอาไปเปิดร้านเลยใช่ไหม
ไม่
พ่ออย่าไปเชื่อ
ให้กำลังใจมีหน่อยสิ
หลักฐานก็อยู่ในมือผม
ใส่
จับมันไปเลยพ่อ พ่ออย่าแจ้งตำรวจจับผมเลย
มีเพิ่งหัดทำครั้งแรกเองลูก
จริงนะพ่ออย่าไปเชื่อมันนะแจ้งตำรวจจับมันไปเลย มันขโมยทองพ่อ
มันเพิ่งหัดทำครั้งแรกครั้งแรกมันต้องผิดพลาดกันบ้างแหละ โอเคไหม
ก็ได้
แล้วสรุปให้เปิดร้านได้เลยไหมหรือว่ายัง
ยัง
ยัง
ต้องฝึกกันนะ
เออ
แจ้งตำรวจจับมันไปเลยพ่อ มันขโมยทองพ่อนะพ่อ เชื่อผม
ลูกชาย
ให้กำลังใจมีหน่อยว่าเปิดเถอะเปิดเถอะบอกมีหน่อย
ไม่อ่ะยังไม่อร่อยพอ
ลูกชายแต่ทาโกะมาดูลูกชายแต่ทาโกะ
จับมันไปเลยคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจ จับมันไปเลย
ดูลูกชายแท้ทาโกะโอ๊ยข
จิ้มต้องจิ้มซอสไหมลูก
ำเอาจิ้มซอสเยอะๆลูกจิ้มซอสแล้วก็เลียจิ้มซอส
ถึง ถึงทาโกะจะไม่อร่อยอร่อยซอสกันดีลูก